ด้านหลังมือเนี่ยนะ
อื ม
เนี่ยไอ้อย่างเหรอกับขี้ปุ๋มกำหลังตุมีไพ่ขี้ปุ๋มใหญ่ลำเหลือ น้ำหอมก็มาท่อตึงใจกินเดียวน้ำหอมอ่ะ
อืม จ้ะ กินเนี้ยเนาะอืม
อืมเตียวมาจะไปประตูก็สาบน้ำหอมนี่
จ้ะ อืม ปัญหา
แล้วไปทางใดมา
การมันนักกับต้นหมูเรามันก็ไปตามคิวนะบริษัทเปิ้นวางคิวไว้แล้วอ่ะเนาะไปเนี่ยมาได้หรอ อืม เป็นไงพ่อง
ฮะ
มึงไผ่แยกกับข้าวมึงกินก็
ร้านค้าหน้าร้านเนี่ยหน้าร้านเนี่ยก็เป็น
นะ จ้ะ
แล้วอย่างวันนี้อย่างเซอร์ไพรส์อีกฮะ
เซอร์ไพรส์ก็มาแล้วก็หูจะใดก็ว่าเออ นั่งคนเดียวให้จมหลายคนก็ว่าพี่สาวถ้าจะงอนน้องต้นอีหลอหรือว่าน้องต้นงอนพี่สาวอีหลอ มองงอนมองงอนอืม
เล่นอย่างละอ่อนต่อก็เท่าพูดตัวที่มันเล่นเซอร์พงเซอร์ไพรส์นี่
เออเล่นไอ้อย่างก็หันนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ก็มาปีดตายอยู่ไม่ได้หรอเนาะอืม เล่นปิดตาอยู่ไม่ได้หรอ ถ้าเสื้อตัวนี้มาหันใส่มือแล้วนะ
แม่นมันอยู่ในตู้กำลังปะ
นะ นะ
<laughs> กำลังไปค้นปะเลยก็เลยเออเปียกมาใส่แล้วใส่มือ
เสื้อดำมันจะเป็นขนนะฮังก่อน
พี่จะเอาไปซักศูนย์อย่างอื่นก็
หมูก็มันชอบเป็นขนเสื้อดำเนี่ยอันก็หลังลืมเป็นขนมันก็อย่างมาปิดหลังนี่มันเหลือเนี่ย ดูแม่นหมดนะ
ปกติว่าคนเฒ่านะ
จ้ะอย่างอ่ะ
เอาตึงไอ้โมไอ้อย่างเงี้ยพวกเขาอย่างเงี้ยตึงชอบไซส์ชอบยิ้มชอบอย่างเงี้ย
ก็มันขนใจรอเนี่ยอย่างหมูน้ำเหลืออยากดู ไปไปกินข้าว ไปกินข้าวเร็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 วไปกินข้าวเร็ว
ปี้ปี้เป็นกุ๊กกะเป็นเชฟกะ
ก็หมูอ่ะต้นอยากกินอะไรอย่างนะ ข้างหลังนี่มันอย่างไรเนี่ยวันนั้นกำลังตัดผมแล้วผมนี่มันเกือบเงือบอย่างไร